สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิวชาแนล วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของ ผมที่อยู่โรงแรมสตาร์ ครับจะพามาชม ของกินว่ามีอะไรบ้าง เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกส้อม พวกช้อน แล้วก็มีมีด มีดเอาไว้หั่น ครับ แล้วก็มีจานด้วย อันนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้าว ข้าวสวย ข้าวสวย นะครับ ถัดมา ก็จะเป็นข้าวผัด ถัดต่อมานะครับ ก็จะเป็น ผักผัด ผักผัด ต่อมาก็จะเป็นไข่ลูกเขย ต่อมาก็จะเป็น อะไรอ่ะ น่าจะ ผัดผักผัด แล้วก็ แกงเขียวหวาน เขียวหวานนะ ก็มีน้ำพริกด้วย น้ำพริก แล้วก็พวกนี้เป็นถ้วย แล้ว อันนี้นะครับ เป็นอะไร โอ้ ก็ต้มฟักไก่ โอเค แล้วถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็น ซุปดอก กะหล่ำ ก็ถัดมาก็จะเป็นพวกแก้ว พวก ขนมปัง ยังไม่หั่นกับหั่นแล้ว ครับ ก็ถัดมาอีกก็จะเป็น มัก อันนี้น่าจะเป็นมัน มันแก้วกับทอดครับ แล้วถัดมาอีก เป็น ถั่วขาวซอสมะเขือเทศ ถั่วขาวซอสมะเขือเทศ แล้วถัดมาอีกก็จะเป็น ไส้กรอกหมู ถัดมาอีกก็จะเป็น แฮมหมู ถัดมาอีกก็จะเป็น เอ่อ ไส้กรอกไก่ อันนี้ก็ เบคอน แล้วฝั่งนู้นนะครับจะเป็นน้ำ น้ำครับ โอเค ฝั่งนี้ก็เป็นโยเกิร์ต พวกโยเกิร์ตครับ แล้ว ครับ